มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลทนไม่ไหว หลังเจอป้ายข้อความติดหน้าบ้านสาวิตรี จากกรณีน้องชมพู่นะคะที่หายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร ขณะที่ทางตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คงต้องรอทางตำรวจ สรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมา หก คลิป ซึ่งเป็นคลิปเสียงของผู้ใหญ่บ้านพูดถึงตาชาญแล้วก็สาวิตรี ในวันเจอน้องชมพู่ เรียกได้ว่าคลิปเสียงนี้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากค่ะ ล่าสุดได้มีเพจ Facebook รายหนึ่งพูดถึงบ้าน โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า นึกว่าป้ายบอกทางเข้าวัดที่ไหนได้ สาวิตรีเล่นโปสเตอร์แบบนี้เลยงะ ทำไมคุณไม่ขอป้ายจากกรมทางหลวงเลยวะ ติดข้างทางไปเลย ต้องเขียนด้วยว่า แฮชแท็ก เงินไม่มีไปทางอื่น บริจาคเป็นหมื่นมาทางนี้ ซึ่งเป็นการโพสต์ของชาวโซเชียลท่านหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่ความหวังดี กลัวว่าคนที่เข้าไปเที่ยวบ้านกกอกจะไปไม่ถูกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ